ดอกรักค่ะ ดอกรักสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ อยู่ริมสระน้ำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เกิดธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ปลูกเนาะ นี่ค่ะ เนี่ยสวยงามนะ เนี่ย โห ดอกตูมดอกบาน พามาดูนะคะ พามาดูดอกรักค่ะ สวยมากค่ะ นี่อีกกอหนึ่งค่ะ นี่เป็นดอกไม้ธรรมชาตินะคะ เกิดขึ้นมาตามธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ เป็นพุ่มใหญ่นะคะเนี่ย เป็นพุ่มใหญ่นะ เนี่ย มีทั้งตุ่มทั้งบานนะคะ นี่ค่ะ พามาดูรอบๆบ่อเนาะ อันนี้ก็คือต้นตาลค่ะ ต้นตาลที่เอาไว้ทำขนมนะคะ เนี่ย อันนี้มีเพื่อนบ้านเอามาปลูกนะ ฝั่งทางนู้นพี่สาวปลูกค่ะ คือพี่สาวบอกว่าจะได้มี เขาเรียกว่าอะไรนะ จะมีกินไปเรื่อยๆเนาะ เวลาที่เราไม่ได้ปลูกไว้มันก็จะไม่เติบโตทันนะคะ เราต้องปลูกทดแทนต้นที่มันเติบโตไปไกลแล้วเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นตาลนะคะ ต้นตาลที่ลูกเอาไปทำขนมนะ ทำขนมตาลนะคะ <laughs> วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ